สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางฟุกมิวสิก Channel นะครับ พี่น้องฟุกมิวสิกแฟนเพจนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาต้มไก่กินนำกันครับผม ต้มไก่บ้านครับ ไก่แม่ไข่ครับ สิแก่แน่นะครับผม ต้มสิโดนๆ นะครับ นี่หม้อกำลังเดือดเลยนะครับผม คิดฮอดคิดถึงคือเก่าครับ มื้อนี้นะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวเช้านะครับ ต้มไก่ครับ โอ้ย สดร้อนๆ แต่มีแฮงครับพี่น้องครับ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนเพจ พี่น้องทางช่องยูทูบคือเก่านะครับ เดี๋ยวมีโอกาสสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นตาแซ่บเลยครับ นี่แหละครับ มีฮอดไข่มัน มีเหลือง สดร้อนๆ ครับ ต้มส้มๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ สู่หม่องสู่บ่อนครับ